สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยลวงจริงครับ อันนี้พูดถึงฮวงจุ้ยชัยภูมิ บ้านหลังนี้เนี่ย ที่ผมไปดูมาเนี่ย ก็คือ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ จริงก็คือ บางกองเขียว บางกองเขียวฝั่งซ้ายก็เรียกบางกองเขียวถ้ามี จั่วของบ้าน จั่วของบ้านแหลมแหลม ทิ่มชองเหมือนกับปลาตูวักเนี่ยจั่วเนี่ยทิ่มชองนะ ทิ่มชองฝั่งซ้าย ก็จะทำให้ ผู้ชายป่วย เพราะฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับผู้ชายแล้วเกี่ยวกับลูกชายคนโตด้วย มีแบบนี้ทิ่มชองเนี่ย ก็จะทำให้ ผู้ชายในบ้านนี้ป่วย ผ่าตัด ทารกวิวาห์ด้วยเนี่ยเกี่ยวกับอันนี้ เพราะนั้นนะก็คือต้องผูกต้นไม้หนาๆมันบังหน่อย บังให้ มองไม่เห็นมุมแหลมของบ้านคนเดิมครับ